วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่คุกเราอยู่กันที่คุก
จากคนในคุกบางขวางที่เขาว่าแน่นหนาที่สุดนะฮะตอนนี้ได้มีโอกาสมาทำงานเป็นพนักงานร้านอาหารพร้อมที่จะไปอยู่ในชีวิตใหม่นะฮะอาหารของร้าน Cook and Coff นะครับพี่ว่ากินหมดไหมครับสองคน อร่อยไหม
ต้องลุ้นแล้วล่ะต้องลุ้นแล้วล่ะ
อร่อยไหม มาลองข้าวผัดคุก หอมกระทะมาก
เฮ้ยมืออาชีพอะ หน้าตาดูดีแล้วให้หมูกรอบเยอะนะ
นี่คือหมูกรอบเขานะ
กรอบ
กรอบขนาดตากล้องได้ยินอ่ะ ลองเปรี้ยวแดน5กับ dark แดน10ก่อนเนี่ยนี่เห็นไหมชั้นล่างจะเป็นกาแฟชั้นบนจะเป็นโกโก้
โคตร dark อะโคตร dark อะคือเป็นปูแบบปั่นมาแล้วนะ ไม่ใช่เป็นปูก้อนมาเราก็ราดเลย
เฮ้ยคืออร่อยเข้มข้นมาก
โอ้โห
โอ้
ถาดนี้แค่109 บาทให้ดูความยืด
โห โอ้โห บางขวางนนทบุรีนะแวะมากันได้นะ
วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่คุกเราอยู่กันที่คุก งงไงดิทุกคนคงงงว่าเรามาทำอะไรกันที่คุกนะฮะ
เอาเราอยู่ที่คุกจริงๆครับอันนี้คือร้านอาหาร Cook and Coff ครับณบางขวางเป็นร้านอาหารที่ให้นักโทษชั้นดีมาทำอาหาร
ครับผม
มาทำอาหารขายเป็นเรียกว่าการฝึกวิชาชีพ
ฮะ
เพื่อที่ว่าตอนที่จบไปนักโทษจะได้มีอาชีพทำกินเลย
ใช่เพราะว่าหลายคนอ่ะเข้ามาในนี้ตอนแรกอ่ะบางทีอาจจะเกิดจากความผิดพลาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เขามีโอกาสที่จะกลับออกไปสู่สังคมเป็นคนดีได้แล้วตอนนี้ทางเหมือนกับพวกเรือนจำเขามีนโยบายเพื่อที่จะให้เขามาฝึกอาชีพออกไปเขาก็มาทำได้เลยมาทำพิซซ่าขายทำได้แล้วผมจะบอกให้เที่ยวมาร้านนี้นะเราไม่ได้จะมาแค่เพราะว่าเขาเป็นร้านอาหารของนักโทษเรามาเพราะว่าราคาอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนี่คือถูกมากและบรรยากาศของที่นี่คือดีมากคือริมท่าน้ำนนท์เลยนี่นะพิซซ่าราคาเริ่มต้นแค่109 บาทนะมีหลายหน้าด้วยทั้งพิซซ่าซีฟู้ดฮาวายเอียนอะไรพวกนี้คือราคานี่คือถูกมากด้วยนะฮะไม่ได้แค่เป็นผู้ต้องขังมาทำอย่างเดียว
แล้วอาหารอย่างอื่นคือมีให้เยอะมากอาหารไทยอะไรเงี้ยมียันส้มตำตำถาดยังมีเลยเป็นยังไงเข้าไปดูกันดีกว่าครับไป จริงๆเขามีดนตรีสดด้วยนะทุกวันเนี่ยเดี๋ยวฟังดิแต่ว่าเราถ่ายติดเขาไม่ได้ไงก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่จริงๆคือบรรยากาศคือดีมากอยากให้ทุกคนลองมา โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าหน้าที่หัวหน้าฝ่ายฝึกวิชาชีพของเรือนจำบางขวางนะครับมีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับพี่
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็คือเราขออนุญาตแนะนำเมนูที่ค่อนข้างแบบขายดีดีกว่าเนาะ
ครับ
best seller ของเรานะคะถ้าเป็นเมนูเครื่องดื่มเนี่ยเริ่มจากเครื่องดื่มก่อนเนาะถ้าเครื่องดื่มเนี่ยจะมีเมนูเปรี้ยวแดนห้าค่ะ
เปรี้ยวแดน5คือ
เปรี้ยวแดนห้าก็คือเหตุผลที่เราตั้งชื่อว่าเปรี้ยวแดนห้าเนื่องจากว่าแดนห้าเนี่ยน้องๆจะแบบซ่าๆซนๆกันนิดนึงเราก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเมนู
ซาซาตนตนของเขากับของเราเข้าใจแบบเดียวกันเปล่า
เปรี้ยวแดนห้าเป็นน้ำพันผสมโซดาค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเมนูถ้าเป็นคอกาแฟเราขออนุญาตแนะนำเป็น dark แดน10 dark แดน10เนี่ยเนื่องจากว่าแดน10เนี่ยเป็นแดนที่ผู้ต้องขังเนี่ยกระทำผิดวินัยพวก dark หน่อย
อ๋อครับ แล้วถ้าอาหารนะครับ
ถ้าอาหาร signature ของเราก็คือขนมจีนน้ำยาปู
ขนมจีนน้ำยาปูครับ
ที่นี่นะคะ อาจจะมีพิซซ่าค่ะพิซซ่าของร้านเราเนี่ยก็คือจะเป็นแบบแป้งบางกรอบอย่างเดียว
มีกี่หน้าครับ
มีตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ4หน้าค่ะ
เอามาทั้งสี่หน้าเลยได้ไหมครับ
ได้ได้
ข้าวมีอะไรบ้างครับข้าว
เมนูข้าวก็จะกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ
กะเพราข้าวหมูย่างกะเพราเป็ด
กะเพราหมูกรอบ กะเพราหมูกรอบหนึ่งกะเพราเป็ดอีกหนึ่ง
อ่า กะเพราเป็ด
ครับ
ค่ะแล้วก็กะเพราเสือสำหรับสายใส่เนื้อ
กะเพราเสือคือ กะเพราเสือ
ใช่ค่ะก็นี่แหละเราก็จะเป็นเมนูที่ขายดีเนาะ ข้าวผัดคลุกเป็นเมนูใหม่ที่เราเพิ่งทำมา
อ๋อเหรอเอาข้าวผัดคลุกด้วย
อ่า ข้าวผัดคลุกเราจะไม่ใช้คำว่าคลุกนะคะเราใช้คำว่าคลุก
คลุกเลย
ก็คือคลุกตารางนี่แหละ อ่า
แต่ก็คือเป็นข้าวจริงๆมันคือข้าวผัดคลุก
ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำค่ะก็คือชูชีข้าวคลุกกะปิที่สำหรับในเรื่องของแกงน่ะเราจะไม่ได้มีแกงตรงนี้ค่ะค่ะ
อืม อ๋องั้นเดี๋ยวอาหารเอาประมาณนี้เลย
เดี๋ยวโอเค
จัดเต็ม
โอเคค่ะ
กินไม่หมดจับ
ใช่ไหม
ฝาแฝดผมเข้าเรือนจำไปเลยถ้ากินไม่หมดนะ
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> ส่วนผมขอโดดน้ำแล้วกัน
โอเคค่ะเนาะโอเคค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ นอกจากฝั่งของร้านอาหารที่เป็น Cook and Coff นะครับเขาก็จะมีซุ้มอาหารร้านอาหารต่างๆสำหรับน้องๆด้วยที่จะมาแบบทำอาหารอย่างเช่นซุ้มทางด้านนี้จะเป็นข้าวราดแกงข้าวเทียมนะฮะราคาเริ่มต้นแค่25
ค่ะ
บาทแค่นั้นถูกมาก
ค่ะ ใช่
สมมติออกไปแล้วจบการศึกษาแล้วไม่รู้ไปทำอะไรก็สามารถเปิดร้านข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวได้คือดีมากเลยนะ
ขายก๋วยเตี๋ยวได้เลย ถ้าเราเริ่มต้นแค่ราคาแค่25 บาทเท่านั้น
อ๋อครับผม
ค่ะ แล้วก็อันนี้ที่เราอยากแนะนำเลยก็คือกล้วยทอดค่ะ
มา กล้วยทอดขายดีใช่ไหมครับ
นะคะ ขายดีมากๆเลยเราและที่สำคัญคือเราใช้น้ำมันค่ะน้ำมันเนี่ยก็คือใหม่ทุกวันเราจะไม่มีการใช้น้ำมันเก่า
อืม ดูใสมากใสมาก
ที่มันซ้ำนะคะ
จริงจริงน้ำมันคือใสกิ้งเลย
ก็จะเป็น บัวลอยไข่หวานนะคะแล้วก็ขนมถ้วยนะคะก็จะมีครบหมดเราพยายามให้เป็นวงจรที่น้องๆผู้ต้องขังสามารถทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวาน
ครับ
ค่ะ
ก็คือน้องๆจบไปก็คือทำของหวานขายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับสนับสนุนน้องๆผู้ต้องขังนะคือคนนนท์อยู่แถวเนี้ยควรแวะมากินที่นี่บรรยากาศดีอาหารน่าจะอร่อยด้วย ไปลองกินกัน
ค่ะค่ะร้านของเราเปิดทุกวันค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
ครับ ครับผม
ค่ะมาทานกันได้นะคะ
ครับ
7:30ก็เริ่มเปิดแล้วค่ะ
อันนี้นะครับนอกจากข้าวแกง3อย่าง45 บาทแล้วนะ1อย่าง25 บาท2อย่างเท่าไหร่นะครับ
สองอย่างสองอย่าง35
2อย่าง35 3อย่าง45แล้วเขายังมีน้ำพริกกับผักให้ตักฟรีไม่อั้นด้วย นี่น้ำพริก
เป็นพริกน้ำปลาครับ
จัดเต็มพริกน้ำปลาจัดเต็มจริงขอบคุณมากครับอ๋อผักสดยังกินอย่างนี้เลยครับ
ครับผม
โอเค
ผักต้มนะครับพี่
อ๋อมีผักต้มให้ด้วยครับผม
ผักสดครับปลอดสารพิษนะครับ
ผักสดปลอดปลูกข้างในกันเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ที่
ขอบคุณมากครับ <laughs>
ปลอดสารพิษครับครับผม
พี่ว่ากินหมดไหมครับสองคน
ถ้าอร่อยก็น่าจะหมดนะ
ถ้าอร่อยก็น่าจะหมดใช่ไหมพิซซ่าตีถาดนะ
ถ้าอร่อยก็น่าจะหมดนะต้องลุ้นแล้วล่ะต้องลุ้นแล้วล่ะ
<laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม ต้องลุ้นแล้วโอเคได้ครับ ได้มาครับอาหารของเราเรียกว่าทั้งบรรยากาศและอาหารน่ากินมาก
นั่งริมน้ำอย่างนี้เลยนะ
ป้องแล้วเครื่องดื่มของคุณพิเศษหน่อย
บรรยากาศดีจริง ฮะ
อันนี้คือเปรี้ยวแดนห้า
แดนห้า
เปรี้ยวแดนห้าพอเขาบอกแดนห้าผู้ต้องขังจะซนหน่อยอันนี้เป็นที่ต้องขังผู้ต้องขังที่ทำผิดวินัยก็เลยกลายเป็น dark แดนติบจะเป็นโกโก้ผสมกาแฟอันนี้เรียกว่า signature อีกอันหนึ่งของเขาเหมือนกัน
อันนี้คือเป็นผักที่ปลูกสดที่แดน13แสดงว่าแดน13นี่สดมากสดมาก
อันนี้
มา
ผักจิ้มน้ำพริกเขาบอกน้ำพริกแซ่บเขา
ลองกินเลยนะ
present เลยบอกพี่ลองตักไปกินดู ผักกดบอกมากอุ้ยน้ำ
อืม
น้ำพริกอย่างแซ่บอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่กรอบอร่อยจริง
อืม
ใบไม่กากแหละไม่มีกากเลย
หวานฉ่ำ
พูดแต่น้ำพริกเขาอร่อยจริงเนี่ย
อืม คือเอามาเขาคัดให้แล้วด้วยนะ
ต่อไปเป็นข้าวแกงบ้ง จะมีอันนี้ผัดปลาดุกใบยี่หร่าแกงต้มปลาแล้วก็ด้านนี้เป็นไข่พะโล้เขาบอกเป็นไข่พะโล้แบบสูตรโบราณเลยต้องเคี่ยวน้ำตาลก่อน
เนี่ยครับแล้วพริกน้ำปลาเขาให้แบบสะใจมาก
โอ้โหคุณต้องเห็นถ้วยที่เขาใส่
ไข่สวยนะดูแบบหนังเด้งๆตึงๆอ่ะ
เขาเรียกไข่พะโล้ที่แท้ทรู
ตรง
เฮ้ยพะโล้อร่อยมาก
จริงเหรอ โปะพริกน้ำปลาลงไป
เฮ้ยเราพะโล้เขาอร่อยจริง
อืมอืม
พะโล้เขาอร่อยมาก
สามอย่างสี่ห้าให้เยอะนะ ลองนี่แกงส้มไหม อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะลองกินดู
มะรุม มะรุม มะรุมปลูกเองแกงส้มมะรุมแล้วก็ปลา
อืม แกงส้มมะรุมปลูกเองแล้วก็มีปลาอยู่ข้างในนะฮะอันนี้ อร่อยมาก อืม
อันนี้คือโซนของข้าวแกงมั้ง
หอม อืม
ผู้ต้องขังที่จบหลักสูตรนี้ไปเปิดร้านข้าวแกงได้แล้วหนึ่ง
จริง ใครเปิดร้านอาหารต้องเข้ามาดึงตัวไปแล้วเขาจบออกไปปุ๊บนี่เป็นเชฟฝีมือดีเลยเพราะอาหารอร่อยมาก ของที่ให้
เป็นสดแน่นอนเหรอ
อืม เอออร่อยอร่อยมาก
ต่อไปโป้งแนวมากอันนี้คือข้าวผัดคุกข้างบนจะเป็นตารางมาเลย คุกแบบคุกจริงๆนะ
เรียกว่าเป็นสไตล์เป็น signature เขาก็เข้าใจหาจุดขายนะ
มะเขือเทศเขาทำเป็นกระต่ายด้วยนะฮะ
คือที่นี่เขาทำแบบเป็นแนวคาเฟ่ก็เลยมาถ่ายรูปก็สวยอะ ไม่ได้แค่มากินข้าวอย่างเดียวนะเฮ้ยเก่งอะ
มาลองข้าวผัดคุกลองแบบไม่ปรุงอะไรก่อนละกัน หอมกระทะมาก
เฮ้ยมืออาชีพอะ ข้างในเขาจะมีผักมีแฮมปะ มีแฮม
หมูสับ
หมูสับมีกุนเชียง
เป็นหมูอ่ะเป็นหมูรวมๆอ่ะ
ครบรส หนึ่งมา
ต่อไปบ้องเป็นอาหารญี่ปุ่นสไตล์ไทย ซูชิกะปิ
โอ้ยคือ adapt ดีมากอ่ะเขามีมะนาวให้ด้วยนี่
เออใช่ นี่ top อ่ะพริก
เฮ้ยเท่
ตามชอบเลยนี้
คือเหมือนเป็นแบบข้าวคลุกกะปิแบบเป็นคำอ่ะคำแบบโอมากาเสะ
ไปฮะ
พร้อมกันเลย
แล้วมันได้ครบในคำเดียว
แล้วมันแบบเป็นอะไรที่ how to present นะภาพอย่างเงี้ยออกไปอ่ะ
ไปฮะ
มาตามสั่งบ้างทางด้านนี้เป็นกะเพราหมูกรอบ หน้าตาดูดีแล้วให้หมูกรอบเยอะนะ
คนละครึ่งเลยคนละครึ่งเลย
แถมมีกระต่ายเหมือนเดิมด้วย หมูกรอบ
หมูกรอบเขาโอ้โห
น่ากินมาก จริง
นี่คือหมูกรอบเขานะ
กรอบ
คือเป็นหมูกรอบเลย
แล้วแบบคั่วแห้งอ่ะคือกะเพราก็เป็นกะเพรากรอบไหมไว้เมนูนี้แนะนำคนชอบกินกะเพรา เฮ้ยกะเพราหมูกรอบกะเพรากรอบโคตรอร่อยเลย
ใช่ไหมกรอบขนาดตากล้องได้ยินอ่ะ
ตัวกะเพรานี่มาจานนี่ไม่มีน้ำเลยนะ แห้งแบบแห้งสนิท เดี๋ยวมั่ง ต่อไปแล้วเป็นพิซซ่าหน้าผักโขมนะแล้วพิซซ่าเนี่ยถาดอย่างเงี้ยราคาเริ่มต้นแค่109 บาท นะ
เขาเป็นสไตล์อิตาลีเลย
เขาบอกเป็นบางกรอบทั้งหมดนะฮะโอ้โหตอนนี้ก็ยังยืดอยู่นะ
โอ้โห อร่อยชีสจัดเต็มมากเพิ่มทีก็แค่20 บาทนะผมเห็นในใบเมนู
ผมบอกเลยว่า ไม่แพ้อาหารอิตาลีเลย เตรียมตัวต้องรีบมาจองตัวนะคนไหนอบพิซซ่าคนไหนผัดกะเพราคนไหนทำอะไรนี่ผมจองไว้หมดแล้วนะ พับครึ่งกินแล้วกัน
อันนู้นคือซีฟู้ด
ใช่นะซีฟู้ดมีปลาหมึก
แล้วคือชีสคือแน่นหน้า
เป็นบางกรอบหมดเลยนะ
เฮ้ยอันนี้ก็อร่อย
แบบไม่จำเป็นต้องจิ้มซอสอ่ะอันนี้ ตอนนี้ราคา119 บาทราคาคือดีมาก
คือทุกหน้าจะ109 บาทหมดยกเว้นซีฟู้ดจะ119เดี๋ยวเราจะลองสั่ง พิซซ่าฮาวายเอียนเพิ่มชีส40 บาทนะมันเพิ่มชีส20ไงเพิ่ม2รอบเลย
แซนด์วิชพิซซ่านะฮะ
พิซซ่าฮาวายเอียน
คือรสชาติอ่ะ ดีมากแล้วการแบบ หั่นการทำอะไรของเขาอ่ะคือประณีตมากไม่ว่าจะเป็นสับปะรดหรือตัวแฮมอะไรพวกนี้คือหั่นมาแบบประณีตหน้าตาดูผู้ดีมาก ผมว่าได้คอนเทนต์มากๆนะพรุ่งนี้ผมยังจะมาถ่าย TikTok ซ้ำเลย ถือว่ามาช่วยกันนะฮะให้โอกาสคนดีคืนสู่สังคมนะฮะ
เป็นกำลังใจให้น้องๆเขา ลองเปรี้ยวแดน5กับ dark แดน10ก่อนนะนี่เห็นไหมชั้นล่างจะเป็นกาแฟชั้นบนจะเป็นโกโก้
เดี๋ยวคนมือ
ลอง
สิ โคตร dark อะโคตร dark เข้มใครชอบเข้มๆต้องอันนี้เลย คือเข้มแล้วหวานน้อยตัวเนี้ย อันนี้คือเปรี้ยวแดน5
เฮ้ยผมก็ถามเขานะว่า แล้วซนของซนในที่เนี้ยซนของแดน5คือซนแบบไหนเขาบอก <laughs> ก็ซนตามภาษาผู้ชายอะนะ <laughs> คิดเอาเองซนแบบไหน
เปรี้ยวจริงอร่อยมากเป๊ะแล้วทั้งสองตัวนี่คือหวานน้อยหมดเลย
โอเคโอเค
ลองพิซซ่าหน้าลาบดีกว่า อันนี้คือเป็นเมนูฟิวชั่น เขาบอกเป็นสไตล์นาโปลี เขาเรียกว่าอะไรฟิวชั่นกับร้อยเอ็ด กินไปผมรู้สึกคล้ายๆลาซานญ่า
สรุปคือลาซานญ่า
เนี่ยผมจะให้ดูขนาดแป้งกับขนาดหน้า อันนี้คือมันเริ่มเย็นแล้วไงจะเห็นชัดเลยว่าแป้งเขาบางจริง มา
ต่อไปเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เขาบอกว่าฮิตมากๆที่นี่คือขนมจีนน้ำยาปูดูดีอ่ะน่ารัก
ร้านอาหารหรูๆเลยอ่ะ คือเป็นปูแบบปั่นมาแล้วนะ ไม่ใช่เป็นปูก้อนมาเราก็ราดเลย คือมันเข้มข้นจริงนะเนี่ยอันเนี้ย
ลองขนมจีนน้ำยาปูของร้าน Cook and Coff นะฮะเมนูยอดฮิตไปฮะ เฮ้ยคืออร่อยเข้มข้นมาก
อร่อยจริง
ถึงตาย
ถึงตายอร่อยจริง คือมันเข้มข้นแล้วมันหอมแบบรู้สึกได้ถึงเนื้อปูที่อยู่ในน้ำแกงเลยอ่ะ อือหือ อืม
จากคนในคุกบางขวางที่เขาว่าแน่นหนาที่สุดนะฮะตอนนี้ได้มีโอกาสมาทำงานเป็นพนักงานร้านอาหารพร้อมที่จะไปอยู่ในชีวิตใหม่นะฮะอาหารของร้าน Cook and Coff นะครับ
ครับผมอันนี้คือพิซซ่าของร้าน Cook and Coff นะฮะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาโอ้โห
โอ้
ถาดนี้แค่109 บาทให้ดูความยืด
ทำโดยนี่บ้องผู้ต้องขังชั้นดีนะ
อืม
มา
อือหือ อือหือยืดแบบสะใจมากอันนี้สั่งมาเป็นหน้าฮาวายเอียน
ใช่ รอมันเย็นหน่อยเดี๋ยวมาซี่โครงหมูก็มีนะที่นี่คนละแหลกเลย
เออ
โอ้โหดูความร่อน ไม่จะโวยไม่จะโวย
อือหือ โอ้โหแม่จะโวยจริง อือหือคือรูดทีเดียวหมด เป็นแบบพริกไทยดำอ่ะ ไม่หวานมาก
มีกลิ่นของนั้นเนี่ยเม็ดผักชี
อ่า
ใช่ปะ
อืม
ได้กลิ่นไหม
อืม เนี่ยผมจะรูดให้ดูความร่อนนะ กระดูกให้ฮะ
มันเปื่อยแต่รสชาติมันเหมือนหมูแดดเดียว
เออ กลับมาที่พิซซ่าอีกทีนึง
น่าจะหายร้อนแล้วนะ
น่าจะดีขึ้น แต่ก็ยังร้อนๆอยู่
โอ้โห โอ้โห
นะ
แต่หน้าจูเป็นหน้าจูนั่งขำ <laughs> background
อือหือ เฮ้ยกล้องฮะ ให้ดูความยืดนะฮะพิซซ่าร้าน Cook and Coff โอ้โห น่ากิน โอ้โห
บางขวางนนทบุรีนะแวะมากันได้นะ
ปีกไก่ทอดกับส้มตำปูปลาร้านะฮะ
ถามผมด้วยนะว่าเอาเผ็ดไหม
คุณบอกว่า
เผ็ดเผ็ดครับ
มาข้อเยอะเว้ย
เอ้ยต้มตำพี่ดีมาแล้วก็ต้องเยอะมาก
อืม หืม
ดีตำมาดี
รสชาติแบบผู้ดีมากอ่ะ
โอ้ยน้ำลายสอ น้ำลายแตกนะขนมจีนเลยฮะแต่ก็ไม่ไหวแล้ว
อร่อยมากอร่อยมาก คือได้อะรสชาติได้ทั้งอาหารไทยอาหารอีสานอาหารฝรั่งคือได้หมดเลยนะ
มาบ้องต่อไปเป็นปีกไก่ทอด
คือต้องบอกว่าเขาจัดจานทุกจานมันดูดีมากอ่ะอันนี้เสิร์ฟคู่แบบมีดอกอัญชันประดับด้วย อืม อืม อือหือ แบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
อืม
เฮ้ยมาแนวพิซซ่าก็ดีมาแนวส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างก็ดี
อืม ตั้งไว้ลืมกินฮะอันนี้คือเปรี้ยวแดน5แต่เป็น special
คือคนที่ทำอย่างนี้เป็นอ่ะคือต้องเป็นแบบบาริสต้าได้เลยนะถึงจะทำได้อ่ะ
อืม
ไอเราทำนี่เละตลอด เดี๋ยวเด่นห้ามแบบนี้ผมว่าไอ้เปรี้ยวแรกอะเปรี้ยวกว่า หอมกลิ่นอัญชันแล้วก็เป็นพวกกลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่
อันนี้มันจะมีความอัญชันมะนาว
อืม
แล้วก็หอมเบอร์รี่
ใช่
มาบ้องต่อไปกินข้าวต้องกินหวาน
อืม
อันนี้จะเป็นซุ้มบ้านนู้นสามารถซื้อกลับบ้านได้เป็นขนมถ้วยนะฮะนี่
ครับผม อืม อันนี้ปอประทีปต้องซื้อตัวแล้วนะคนทำขนมถ้วยอ่ะ ต้องซื้อไปอยู่ร้านแล้วนะคืออร่อยมาก
อืม
หอมหวานอ่ะหอมกะทิ
หอมกะทิ
หอมกะทิมาก
หอมกะทิแต่ผมว่าหวานไปนิดนึง
อืม
แต่ว่าถามว่าความเข้มข้นเข้มข้นไหมเข้มข้นไหม
ดักแดน10
กาแฟโกโก้นะครับแล้วก็สูตรการปรุงของทางร้านด้วยนะครับ
อ่า อ๋อด้านล่างอ่ะคือโกโก้เขาเป็นโกโก้แบบหนืดเข้มข้นเนี่ยมันจะติดอยู่ที่ขอบแก้วแต่ความจริงอ่ะเนื้อข้างในอ่ะมันขึ้นมารวมกันแล้วนะ ดีอ่ะ
โคตรอร่อย
อืม
ข้อสรุปนะครับร้าน Cook and Coff นะผมต้องบอกเลยว่าอาหารดีมีให้เลือกหลายสัญชาติพิซซ่าที่เป็น signature ของเขาอร่อยมากขนมจีนน้ำยาปูอร่อยมากอาหารอื่นก็อร่อยที่สำคัญบรรยากาศดีมากแนะนำใครอยู่แถวนี้นนทบุรีหรือว่าใครที่อยากมาก็มาได้ฮะ
ร้าน Cook and Coff นะฮะเป็นร้านของผู้ต้องขังเรือนจำกลางบางขวางนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นการให้โอกาสกับน้องๆเขาด้วยนะที่จะออกมามีอาชีพมีอะไรให้มาลองฝีมือน้องๆกันผมบอกเลยว่าฝีมือไม่แพ้เชฟแบบระดับโรงแรมระดับร้านอาหารเลยนะฮะ
อันนี้เราถ่ายติดน้องๆไม่ได้นะแต่น้องๆแต่ละคนนะหล่อหล่อหน้าตาดีรูปร่างดี
หล่อ หล่อบึกบึนแข็งแรง
แถมทำอาหารเก่งอีกแนะนำ มา <laughs> แอลไว้ก่อนได้แล้วหลายคนอาจจะมีภาพจำว่าแบบผู้ต้องขังต้องน่ากลัวอะไรอย่างนี้เป็นผู้ต้องขังจากบางขวางอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะทุกคนแบบ nice สุภาพมากสุภาพกว่าหลายร้านอาหารที่เราไปอีก
สุภาพกว่าเราอีก
สุภาพกว่าเราอีก
ดูผู้ดีกว่าเราอีกโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ